สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นวิดีโอแนะนำนะครับการเอา ตัว part ชิ้นงานนะครับเข้ามาเป็นสต็อก ในการทำงานของเรานะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่าอย่างเช่นเวลาเนี่ยฮะอย่างเช่นตรงนี้ฮะผมมีการกัดร่องเรียกว่าร่องน้ำมันเนาะซึ่งอันเนี้ยก็เรียกว่าเป็นการกัด เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือชิ้นงานทุกอย่าง finish หมดแล้ว นะครับก็คือเรากัดทุกอย่างเสร็จสรรพให้ได้รูปร่างรูปทรงแบบนี้แล้ว ทีนี้ก็เหลือกัดร่องน้ำมันนิดเดียวนะครับเวลาใส่ร่องน้ำมันเนาะทีนี้ ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้เราอยากดูตัวแค่ solid verify ว่าเวลาเรากัดเสร็จแล้วมันเป็นแบบไหนก็คือคลิกขวาเลือก solid verify ทีนี้เนี่ย ตัวที่เราเลือกเนี่ยเขาเป็นสต็อกก็คือเป็นสต็อกเดิมเลยก็คือสต็อกที่เต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาเราเดินปุ๊บเนี่ย เขาฟ้องเลยว่าชนนะครับแล้วสิ่งที่ได้คือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่สามารถเห็นในส่วนของตัวที่เป็น ชิ้นงานแบบ finish ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือนะครับเราจะมาที่ตรงนี้ฮะคำว่า geometry ตรงนี้ นะครับหลังจากนั้น คลิกขวาหนึ่งครั้ง นะครับเลือกคำว่า insert component นะครับตัวนี้ พอเลือกเสร็จนะครับให้เรานะครับมาหาไฟล์นี่ฮะตรงไฟล์ตรงนี้นะฮะที่ชื่อว่าไฟล์ของเราเลยอันนี้ผมตั้งชื่อไฟล์ไว้ว่า add stock part ก็เลือกตัวนี้เข้ามา เสร็จแล้วนะครับก็จะมีตัว part ของเราแล้วก็มี part ที่เป็นสต็อกของเราก็คือก้อนสต็อกสี่เหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ทีนี้เราจะเอาตัว part ของเราก็คือตัวนี้ เอาเข้ามาโดยการคลิกเลือก part แล้วกดโอเคได้เลย พอกดโอเคเสร็จ part ของเราก็จะเข้ามาอีกอันหนึ่งจะเห็นได้ว่ามี part เนี่ย part ศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็ part ศูนย์สองซ้ำกันแต่เป็นวงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสามเนาะทีนี้ตัว part ตัวเนี้ยที่เราเอาเข้ามาเราบอกว่าเราจะเอามาเป็นสต็อกเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือให้เรา มาที่หัวข้อ part ตัวล่าสุดที่เราเอาเข้ามานะครับเสร็จแล้วคลิกขวาหนึ่งครั้ง นะครับเลือกคำว่า edit class ตรงนี้ นะครับเอาเมาส์มาชี้เสร็จแล้วจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านข้าง นะครับของเดิมเนี่ยเป็น part เราบอกว่าอยากให้เป็นสต็อกเราก็มาเลือกหัวข้อสต็อกแล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะเห็นว่านี่ฮะหัวข้อที่เขียนว่า part เนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นสต็อกเรียบร้อย นะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมา solid verify อีกครั้งหนึ่งก็คือคลิกขวาที่ชื่อ operation ของเราหรือว่า process ของเรานั่นเอง เสร็จแล้วเลือกคำว่า solid verify นะครับหลังจากนั้นสต็อกเนี่ยยังเป็นสต็อกก้อนเดิมอยู่นะครับให้เรานะครับให้เรามาตรงนี้ฮะตรงคำว่าสต็อก คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับเลือกตัวที่ชื่อว่า part ศูนย์ศูนย์สองหรือว่าชื่อ part ของเรานั่นเอง เสร็จแล้วนะครับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งอ่ะกด accept นี่ นะครับ กด accept เสร็จนะครับ เรากด yes ได้เลย อ่าตัวสต็อกก็จะกลับมาแล้วนะครับ นี่ฮะพอเวลาเราได้สต็อกเสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับเราก็มากด play เล่นได้เลย ดูการกัดของเราได้เลยว่ากัดแบบไหนบ้างนี่อ่าเราก็จะเห็นแบบนี้เลย นะครับ ซึ่งอันนี้ฮะก็เรียกว่าเป็นการ add เอา part เข้ามาเป็นสต็อก ซึ่งเราก็จะเห็นในส่วนของโมเดลของเราที่ finish แล้ว บวกกับนะครับตัวชิ้นงานที่เรากำลังกำลังจะกัดด้วย นะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับสำหรับ add part เข้ามาเป็นสต็อก